แปดสิบห้า ยี่สิบสาม เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า ห้าสิบเก้า มาดูนะคะ แปดสิบห้า เป็นจำนวนกี่หลักคะ หนึ่ง สอง แปดสิบห้า เป็นจำนวนสองหลัก ยี่สิบสาม เป็นจำนวนกี่หลักคะ หนึ่ง สอง ยี่สิบสาม เป็นจำนวนสองหลัก เจ็ดสิบเอ็ด เป็นจำนวนกี่หลักคะ หนึ่ง สอง เจ็ดสิบเอ็ด เป็นจำนวนสองหลัก เจ็ดสิบห้า เป็นจำนวนกี่หลักคะ หนึ่ง สอง เจ็ดสิบห้า เป็นจำนวนสองหลัก ห้าสิบเก้า เป็นจำนวนกี่หลักคะ หนึ่ง สอง ห้าสิบเก้า เป็นจำนวนสองหลัก แปดสิบห้า ยี่สิบสาม เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบห้า ห้าสิบเก้า เป็นจำนวนสองหลักทุกจำนวน โจทย์ถามว่าจำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใด เป็นจำนวน เป็นจำนวนสองหลักเท่ากันทุกจำนวน เราก็จะต้องดูหลักสิบนะคะ หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขแปด หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขสอง หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขเจ็ด หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขเจ็ด หน่วย สิบ หลักสิบ เป็นเลขห้า เราดูสิคะว่าจำนวนใดในหลักสิบมีค่ามากที่สุด แปด สอง เจ็ด เจ็ด หรือว่าห้าคะ จำนวนที่มากที่สุดคือจำนวนใด ก็คือ ก็คือแปดนะคะ แปดในหลักสิบมีค่ามากที่สุด ดังนั้นจำนวนที่มากที่สุดก็คืออะไรคะ ก็คือ แปดสิบห้า ตอบจำนวนที่มากที่สุดคือ แปดสิบห้า
For another time.